สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมก็จะมีชาวราศีตุลกุมแล้วก็เมถุนอาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์คุณนะคะสิบหก กันยายนถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะอ่านดวงความรักของคนมีคู่ก่อนนะคะว่าตอนนี้ ชีวิตรักความรักสถานการณ์ความรู้สึกของชาวธาตุลมเป็นยังไงนะคะ อาจารย์จะเปิดพื้นดวง ท่านนะคะออกมาก่อนกันแล้วกันนะคะ ขอไพ่สิบใบ ท่านได้ไพ่แปดไม้เท้านะคะ พลังงานของการเติบโต มีพลังงานของการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะเพราะ Time Balance ชุดนี้จะเป็นภาพที่ เอ่อเหมือนกับ ละทิ้งบางสิ่งบางอย่างในสิ่งที่มันไม่เอ่อทำให้มีผลดีกับชีวิตแต่เราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดนะเพราะในมือท่านได้ถือ control ที่เป็นสีทองนะคะสีหม่นหม่นค้ำๆมืดๆท่านได้ปล่อยไว้นะคะเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่า ตอนนี้ท่านได้เลือกในสิ่งที่ทำให้ท่านมีความสุขนะคะพร้อมที่จะ เขาเรียกว่าเดินหน้าของชีวิตน่ะพลังงานอะไรก็ตามที่เป็นปัญหาทำให้ท่านเสียอกเสียใจท่านเข้มแข็งแล้วนะไพ่ห้าดาบท่านเอาชนะทุกอย่าง อ่า The Fool ท่านเป็นอิสระท่านหลุดพ้นกับอะไรก็ตามที่ ไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องของความสุขอ่ะอาจารย์มองชาวธาตุลมเป็นตัวของตัวเองมากเลยนะคะพื้นฐานอาจจะเคยเป็นคนที่แคร์คนอื่นอ่าราชินีพระจันทร์แคร์คนอื่นมากแต่ตอนนี้ เอ่อท่าน รักตัวท่านเองมากขึ้น นะคะทำเพื่อตัวเองมากขึ้นนั่นแหละ ราชินีเหรียญ นะคะ สามถ้วยราชินีเหรียญเจ็ด เจ็ดเหรียญแล้วก็ไพ่ เด็กถือไม้เท้าอ่ะใบสุดท้ายอ่า Wheel Wheel of Fortune อ่าพูดอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะ ในเรื่องพลังงานความรักนั่นแหละเหมือนที่อาจารย์บอกหนึ่งนะชาวธาตุลมท่านได้ตัดสินใจ เลือกสิ่งที่ดีที่สุดกับชีวิตท่าน อืมนะคะ อะไรก็ตามที่ที่ที่ผ่านมานะคะที่ทำให้ท่านแบบทุกข์เสียใจต่อไปนี้ท่านจะรู้แล้วว่า อะไรที่มันไม่ได้ ทำให้มีความสุขอ่ะ ท่านจะ ไม่อยู่กับสิ่งนั้น จะไม่ได้ เหมือนกับถ้าเป็นความรักเนี่ยก็จะอุดอู้กับอยู่กับอย่างนั้นอ่ะ ยอมเป็นผู้ยอมตลอดไปอ่ะ ถ้าที่ผ่านมาท่านอาจจะเป็นอย่างนั้นนะไพ่ราชินีเหรียญกับ ราชินีพระจันทร์เนี่ยเป็นการรอคอยเป็นการยอมเป็นการที่ ไม่ว่า เขาจะพูดให้เราเสียใจไม่ว่าเขาจะทำอะไรให้เราเสียใจนะชาวธาตุลมก็ยอมมาตลอดแต่ตอนนี้ไม่ยอมแล้วอ่ะ ปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงตัวเองอ่ะยอมที่จะเดินออกมาเลยไพ่ชัมบาลานพร้อมที่จะไปข้างหน้าพร้อมที่จะเป็นอิสระในชีวิตหลั่นล้ามากเลยไพ่เดอะฟูลใบนี้เห็นไหมฮะ มีความสุขหลั่นล้ากับการตัดสินใจเนี่ยเห็นไหมฮะไพ่ห้าดาบคือการตัดสินใจแบบเด็ดขาดเลยนะคะถึงแม้ว่าอ้าวคนที่ท่านตัดสัมพันธ์เขาอาจจะยังอยากง้ออยากอะไรท่านอยู่เขาก็ยังไม่ได้แปลว่า ว่าอยากเลิกแต่ท่านอาจจะมองไม่เห็นอนาคตร่วมกันกับเขาอะนะคะอาจารย์นึงบอกคนเราอะ อืม ความรักเนี่ยบางครั้งอะมันจะต้องมองว่าเขามีอนาคตร่วมกับเราได้ไหมถ้าร่วมไม่ได้เราก็อาจจะไม่ต้องอยากเสียเวลาไงคะ เนี่ยอาจารย์มองชาวธาตุลมตัดสินใจแบบ ผมไม่เสียเวลาอีกต่อไปฉันไม่เสียเวลาอีกต่อไปฉันเลือกทางเดินสายใหม่นะ การเริ่มต้นชีวิตใหม่เห็นไหมคะ ไพ่เจ็ดเหรียญเนี่ยเป็นการ เหมือนกับ อืมการมองมานิดนึงแต่แต่ไม่แคร์ไม่สนนะไปข้างหน้าแล้วเห็นไหมคะเขากำลังหว่านพืช ต้น อะไรไม่รู้แหละอ่าปลูกข้าวโพดหรือปลูกอะไรสักอย่างเนี่ยเขาทำไปข้างหน้าเขาเดินหน้านะคะเขา พัฒนาก็เหมือน ชาวธาตุลมทั้งหลายนี่แหละที่มองว่า ก็โอเคอะ ไปข้างหน้าดีกว่าทำอะไรที่มันมันเห็นอนาคตเนี่ยมันเห็นผลประโยชน์เห็น ความงอกงามของความรักนะคะเห็นมีอนาคตร่วมกันอะไรประมาณนี้นะสามถ้วยเฉลิมฉลอง Wheel of Fortune ที่ที่จะเป็นคู่แบบ ประกาศตัว มีการ จัดเลี้ยงสังสรรค์ให้คนในสังคมรับรู้อะไรประมาณนั้นนั่นก็คือสิ่งที่ ชาวธาตุลมต้องการและท่านก็ทำได้ด้วยเพราะท่านปลดปล่อยตัวเองท่านไปข้างหน้า แปดไม้อะชำแลนท่านปลดระวางในสิ่งที่ ทำให้ท่านทุกข์มานานอยู่นิ่งกับที่มานานแต่ตอนนี้ไม่นิ่งแล้วชีวิต หลั่นล้ามากๆสนุกมากๆอะไรประมาณนี้ในการตัดสินใจครั้งนี้นะ อืมก็ลองดูว่าท่านเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะคะ ท่านเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอ่ะ อาจารย์จะขยายความเพิ่ม ด้วยไพ่ชุดนี้ก็แล้วกัน ชีวิตชาวธาตุลมในด้านความรักความสัมพันธ์ต่อไป ในสิ่งที่ท่านมองว่า สิ่งเก่าๆมันทุกข์เหลือเกินมันเศร้าเหลือเกิน ท่านอยู่ตรงนี้มานานเกินไปแล้วมันไม่เห็นอนาคต ในเมื่อท่านเลือกที่ จะเดินทางสายใหม่ของท่านแล้วชีวิตท่านจะ มีความสุขไหมในความรักนะคะขอเพิ่มขอขยายเพิ่ม ใครที่กำลังจะตัดสินใจแบบนี้อ่ะมาดูนะไพ่ท่านเป็นเนี่ยจริงๆปฏิวัติเปลี่ยนแปลงหนึ่งดาบ ปลายดาบสวมมงกุฎ ช่อมะกอกสี่เหรียญความมั่นคงกับการที่จะมารักตัวเองนะคะไม่ฟุ้งซ่านไม่ กินไม่ได้นอนไม่หลับในช่วงที่ผ่านมามันได้จบไปแล้ว ชำระท่านปรับสมดุลตัวเองได้แล้วท่านเด็ดขาดแล้ว จัสติกท่านไตร่ตรองใช้เหตุและผลการประเมินการประมวลเหตุการณ์ต่างๆเขาเรียกว่า ตกผลึกของความคิดได้ ความรู้แจ้งเห็นจริงก็ได้นะ อืมเป็นประมาณนั้นจริงๆนะคะไพ่สองใบเนี่ย Justice กับทำร้านสองใบเนี่ยเป็นพลังงานเห็นไหมที่เหมือนกับ ช่วงพลังงานตาที่ตาที่สามเปิดอ่ะ อ่าอาจารย์เลยมองว่า ชาวธาตุลมท่านเข้าใจท่องแท้ ถึง ลีลาชีวิตที่ เป็นจริงความรักที่แท้จริงความรักที่จะ ทำให้ท่านมีความสุขในสังคมใบนี้ในโลกใบนี้มันควรจะเป็นเช่นไรนั่นเองนะคะขอเพิ่มเติมนะคะเนี่ยแปดไม้เท้าสองใบเลยเห็นไหมคะว่าการตัดสินใจเดินหน้าของชีวิตของท่านการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ทำให้ท่านแบบ อุ้ยมันมีความสุขมันมีพลังงานที่แบบ อืม ไม่ต้องเศร้าอีกแล้วนะไอ้สามดาบกับเก้าดาบเนี่ย ไอ้ แปดไม้เท้ากับราชินีไม้เนี่ยมันโดดเด่นมากมายเห็นไหมคะวิกตอรี่ขึ้นมาแล้วเนี่ย คือความสำเร็จในสิ่งที่อู้นี่เห็นไหมคะหนึ่งถ้วยในสิ่งที่ ที่ท่านเลือก ท่านเลือกด้วยตัวของท่านเอง ท่านเลือก ทางเดินชีวิตของของตัวท่านเองเพราะฉะนั้นท่าน control ตัวเองได้แล้วมีความสุขคนโสด ชาวธาตุลมดวงคนโสด ท่านได้ไพ่สี่ดาบ ได้ไพ่แปดไม้ สิบดาบอ้าวคนโสดก็เหมือนกันละค่ะที่ผ่านมาก็ ความรักมันมันเศร้าอ่ะไพ่สี่ดาบ เออนะคะท่านบางท่านไปทำพิธีอะไรอ่ะเหมือนไปสุสานนะคะ ไปทำพิธีแบบเหมือนกับเขาเรียกว่าบางคนก็สะเดาะเคราะห์ก็มีเนาะการ เอ่อการไปทำ พิธีกรรมในเรื่องของการเปิดดวงอ่ะอาจารย์มองนะคนโสดบางท่านอ่ะเหมือนกับ มองว่าดวงที่ผ่านมามันนิ่งมันไม่มีอะไรดีขึ้นท่านอยากที่ให้ชีวิตดีขึ้นไม่ใช่เฉพาะ เรื่องของความรักอ่ะมันมีพลังงานเรื่องของหน้าที่การงานขึ้นมาด้วยนะ อืมคนโสดน่ะแล้วดีด้วยนะการเปลี่ยนแปลงนี้ใครที่ไปทำพิธีกรรมอะไรมาสักอย่าง อ่านะคะการเปิดดวงการสะเดาะเคราะห์การทำบุญอะไรก็แล้วแต่อาจารย์มองเป็นประมาณนั้นนะไพ่สิบดาบกับสี่ดาบมันคือการจบปัญหาแต่ไพ่นี้มันขึ้นพิธีกรรมไงฮะ อืมบางคนก็ไปทำก็ถือว่าดีแหละเพราะเป็นการเปลี่ยนดวงไปในทางที่ดีหมายเลขหนึ่งเหรียญการเริ่มต้นชีวิตใหม่ อ่าไม่ว่าจะ เริ่มต้นหน้าที่การงานใหม่ๆก็ได้คนโสดท่านกำลังโดดเด่นในเรื่องของงานเรื่องของเงินและอาจจะมีความรักใหม่ๆเข้ามาได้ด้วยนะคะหมายเลขหนึ่งยังแปลว่าการเริ่มต้นชีวิตใหม่เนี่ยเห็นไหมฮะหกไม้เท้าความรักใหม่ๆที่จะก่อเกิด คนนั้นอาจจะเป็นคนทางไกลแปดไม้เท้าไม่ว่าจะเป็นคนละจังหวัดคนละ ประเทศคนละเชื้อชาติศาสนาเข้ามาและคนนี้ท่านจะมีความสุข เพราะ มันเป็นภาพคนที่หยิบลูกแอปเปิลใส่ตะกร้าได้มันก็คือท่านหยิบความสุขใส่ตัวท่านได้แล้วอ่ะมันเป็นความรักที่ต่างคนต่างรักกันไม่มี action ที่ฝ่ายหนึ่งทุ่มเทอยู่ แค่คนเดียวอ่ะ <coughs> ขอประทานโทษค่ะมันเป็นความสุขที่ต่างคนต่างเติมให้กันนะคะนี่ก็คือความรักใหม่ๆสำหรับคนโสด ชาวธาตุลมที่จะได้เจอนะคะท่านอาจจะเจอ ที่เป็นชาวธาตุดินหรือธาตุไฟเข้ามา ก็ได้นะคะธาตุดินธาตุไฟธาตุน้ำนั่นแหละค่ะที่จะเข้ามาขออีกใบค่ะ อ่าเนี่ยเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีมากๆนะคะก็ขอให้คนโสดมีความสุขเหมือนที่ไพ่ขึ้นนะคะขอไพ่พลังงานแนะนำให้กับชาวธาตุลมค่ะ อ่าอันนี้ เขาเรียกว่ามันเหมือนสิ่งเก่าๆนะสิ่งเก่าๆที่ ที่เป็นแบบ เป็นปัญหานะอาจารย์มองสิ่งเก่าที่เป็นปัญหาคือโรงรับจำนำเนี่ยมันคือการที่เราอาจจะเอาไป เอาไปจำนำเหรอ คือถ้าแปลความรักมันเหมือนกับ อะไรก็ตามที่มีปัญหาเราเราจัดการมันได้เราถ่ายเทมันออกไปอ่ะอาจารย์จะแปลอย่างนั้นการถ่ายเทในสิ่งที่ที่ทำให้เราทุกข์อ่ะ เราแก้ปัญหาด้วยตัวเราเองได้ขอเพิ่มอีกใบนะคะ อ่า อันเนี้ยนะคะปัญหาที่เป็นอยู่เนี่ยนะคะมันเหมือนน้ำท่วมปากไพ่พูดไม่ออก น้ำท่วมปากพูดไม่ออกแต่เราจะทำยังไงที่จะทำให้ ความรักที่อยู่ในสถานะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเนี่ย อ่าให้มันดีขึ้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น คำว่าโรงรับจำนำเนี่ยนะคะอาจารย์ก็มองว่าเป็นเป็นเหมือนพลังงานถ่ายเทในสิ่งที่ ทำให้สิ่งหนึ่งอ่ะมันได้มันได้มีคุณค่าได้ผลตอบแทนถ้าเราเดือดร้อนอ่าเราผันออกไปหรือเราเอาไปขายอาจจะไม่ได้แปลโรงรับจำนำอาจจะเป็นร้านทองก็ได้อืมนะขายบางสิ่งบางอย่างออกไปหรือถ่ายเทมันออกไปจะได้ไม่ต้องอึดอัดไม่เป็นน้ำท่วมปากนะคะแล้วท่านจะดีขึ้นอ่ะดีขึ้น จริงไหมขอไพ่คำตอบจาก ไพ่อีกครั้งขอเป็นไพ่คำตอบนะคะว่าถ้าอะไรก็ตามที่อยู่ในสภาวะอึดอัดน้ำท่วมปากอืม อะไรที่มันไม่ทำให้เราความสุขแล้วอ่ะเราก็ควรที่จะปล่อยมันออกไปเนี่ยแล้วท่านจะมีความสุขเหมือนที่ไพ่แนะนำไหม ขอไพ่สรุปอีกใบเดียวเท่านั้นค่ะ อ่าอาจารย์แปลอย่างนี้เลยนะไพ่ใบนี้คือท่านชนะแล้วเห็นไหมคะท่านสามารถที่จะ ไม่กลัวอะไรอ่ะไพ่ใบนี้ ท่านสามารถที่จะแสดงบทบาทของชีวิตของท่านได้ ทั้งแบบ คืออาจารย์จะแปลไพ่อย่างนี้อย่างนี้นะ การไปตามน้ำ <laughs> การไปตามน้ำการรู้จักเอาตัวรอด อืมนะอันนี้เราพูดถึงตัวเราเองแต่ไม่ได้แปลว่าตัวเราเป็นนกสองหัวเป็นงูสองหัวเหมือนที่ที่ไพ่ขึ้นแบบนี้นะแต่ถ้าแปลความหมายไพ่ในเชิงบวกจากที่เราแปลมาทั้งหมด อ่านะคะเพราะฉะนั้นมันก็เหมือน การบริหารจัดการชีวิตนั่นแหละ เอออะไรที่มันมีปัญหาแต่เราสามารถที่จะ ไม่ฝืนอะไป ไปตามน้ำหรือไปตามดวงที่มันควรจะเป็นไปอ่ะแต่ก็ไม่ใช่ไปตามดวงจนแบบ เรารู้ว่ามันไม่ดีแต่เรายังทำมันก็ไม่ใช่แต่เรารู้ว่าสิ่งที่มันเป็นอยู่มันทุกข์แต่เราต้องตัดน่ะ อาจารย์จะพูดเราต้องปล่อยมันทิ้งอ่ะ นะคะแล้วเราก็จะมีความสุขในการที่เราจัดการได้อืมไม่รู้อาจารย์แปลอย่างนี้ท่านท่านผู้ชมเข้าใจเนาะ